เสี่ยชาย ผู้ก่อตั้ง Go Social จำกัด ดึงเคนโด ขึ้นแท่น ซี อี โอ ซุปเปอร์แพลตฟอร์ม คนละครึ่ง พลัส หวังกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศ นายสิทธิรุตเสถียรจารุพงษา ผู้ก่อตั้งบริษัท Go Social จำกัด ผู้สร้างปรากฏการณ์เรื่องการถ่ายทอดสดด้วยความเร็วสูง ช่อง โปสปอร์ต ดอท เวิลด์ มีแนวคิดสร้างซุปเปอร์แพลตฟอร์ม คนละครึ่ง พลัส ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ การใช้จ่ายเงินให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศ ด้วยการเชื่อมโยงสินค้า บริการ สาธารณูปโภค โดยนำเทคโนโลยีบล็อกเชน รองรับการใช้จ่ายทั้งในและต่างประเทศ เพื่อที่คนไทยจะได้ใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้น และสามารถสร้างรายได้ผ่านคนละครึ่ง พลัส ดึงผู้ประกาศข่าวอย่างเคนโด เกรียงไกรมาศ พจนสุนทร กับบทบาทของ ซี อี โอ คนละครึ่ง พลัส และยังเสริมทัพบริหารด้วยทีมงานตัวจริงในวงการ อาทิสุภฤกษ์ ละหมุนนอก ชัยพรสวนส่ง ปิยนันท์ทิมโพกลาง ประณัฐเป่าชัย ธนวัฒน์เอื้ออาดูลกูล
เราเป็นแพลตฟอร์มเดียวเป็นซูเปอร์แพลตฟอร์มเดียวในประเทศไทยนะครับที่เชื่อมโยงเวลาของทีวี แล้วก็กลับมาให้ทุกคนมีรายได้โดยการได้ reward สามารถนำมาใช้จ่ายได้ทั่วโลกนะครับ
ตอนนี้ทางเราเปิดโอกาสให้ทุกเพศทุกวัยเข้ามาเรียนรู้ในซูเปอร์แพลตฟอร์มของเรา เป็นทั้งแหล่งรวมคอนเทนต์ที่มีคุณภาพเป็นทั้งแหล่งเรียนรู้เรื่องดิจิทัลหรือเทคโนโลยีต่างๆ
ครับ
ในโลกยุคใหม่นี้
ก็ขอให้แพลตฟอร์มคนละครึ่งพลัสนะคะ ก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับชาวไทยต้อนรับปี สองห้าหกห้า เราจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ